บลูบลูบลู ก็ยังคงทะเลาะกันอยู่ สามบริเวณนี้ของชูจวนเป็นเขตที่สูง สามเหลี่ยมนี้เรียกได้ว่ามีแต่ชูเท่านั้น ไม่ส่งของเลย รถก็ออกไม่ได้ ไม่ต่างจากเมื่อก่อนที่ปิดล้อมโดยไม่รู้ตัว ผู้เล่นทุกคนไม่สามารถแบกได้ นิ้วเท้าใหญ่ ส่วนสตรีมเมอร์ผมเป็นลุงที่ชอบเก็บขยะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยอยากจะสู้ จะไม่กล่าวซ้ำอีก อย่างเช่น รอบนี้ เราเกิดที่ประตูฝั่งตะวันตก เลยตรงไปที่ใจกลาง เรากำลังจะไปตลาดมืด แต่กลับโดนคนที่ปิดสะพานโจมตี ใช่คนที่ไปสะพานตั้งแต่ต้นเกม นี่คือเกมมือถือ ถ้าอยากสู้ก็ไม่มีใครรับ เจอคนกำลังปวดเข้ามาตรงนี้ รีบกลับไปดูว่าจะช่วยเพื่อนได้ไหม ปรากฏว่าพวกเขาหนีไปก่อนและจัดการเพื่อน ช่วยไม่ได้จริงๆ ต้องไปใจกลาง ดูว่าจะช่วยเพื่อนได้ไหม ปรากฏว่าพวกนี้ตรงไปที่ใจกลาง ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ต้องการให้เราไป บอกผมหน่อยว่าจะสู้ยังไง หลังจากจัดการพวกเขาแล้วยังต้องไปชู ยังมีผู้เล่นอื่นที่ต้องสู้ ยังไม่แน่ว่าจะสู้ได้ อยากจะแอบไป ปรากฏว่าตู้เอกสารก็มาขวางผู้ผลิตอาจจะคิดว่าสภาพแวดล้อมการเล่นที่เลวร้ายอย่างการปิดสะพานเป็นลักษณะเฉพาะของเกม ผมหลบหนีล้มเหลว คุณเดาถูก ฉันยอมรับ รอบที่สองเกิดที่หอพัก คนที่ประตูฝั่งตะวันตกไม่ได้เลือกเปิดประตู แต่เลือกมาโจมตีเรา ตรงนี้ผมจัดการศัตรูหนึ่งตัว หลังจากเข้าไปในอาคารหอพักก็เห็นเสียงตะโกนด้านล่าง ผมเลือกบุกไปเลย ผมกดผิดตรงนี้ ไม่ได้เลือกยิงจรวด เพื่อนร่วมทีมรีบเข้าไปจัดการศัตรูตัวสุดท้าย เราจัดการทีมในหอพัก เพราะเราเกิดในโซนหอพัก หลังจากไปถึงยานอวกาศก็ไม่มีอะไรให้กิน เราเลยตรงไปโจมตีทีมชู เพื่อนร่วมทีมจัดการศัตรูได้หนึ่งคน เหลือคนสุดท้าย เราบุกไปเลย เราจัดการสองทีมแล้ว หลังจากชนะเราก็จะเริ่มเพลิดเพลินกับรางวัลที่เหลือ เปิดห้องกุญแจ ปรากฏว่าในห้องกุญแจมีแค่ลูกไก่สองตัว ยังมีคนพูดถึงเหรียญคอยของอันจี ฟรี เหมือนฮาร์ปผมต้องคิดเงินคุณให้ดี เซิร์ฟเวอร์ดำ V สามจุดเก้า ล้านต่อรอบ ประมาณ สอง โมเดลรถถัง หรือ สอง ลิงใหญ่ ราคานี้เทียบเท่าห้องโถงหลักของอันชิ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังเปิดอยู่ ราคายิ่งบ้าคลั่ง ขายเจ็ดล้านไม่คุ้มทุนด้วยการหาสามแดงใหญ่ ในฐานะกุญแจที่แพงที่สุดของสามเหลี่ยม ผมคิดว่ามันสามารถนำมา เปรียบเทียบกับกุญแจที่แพงที่สุดของอันชีได้ ห้องโถงหลักต้องการแค่หาสองทองใหญ่ก็คุ้มทุนแล้ว และอันชีในตอนนี้ ทุกเกมอย่างน้อยมีหนึ่งทองใหญ่ บางครั้งก็มากกว่าทองใหญ่ของบอส ผมเล่นมา สองสาม วัน แล้วก็เจอทองใหญ่สองอันหลายครั้ง สามเหลี่ยมไม่มีของจริง เมื่อมาถึงจุดนี้ ผมเดาว่าคุณจะบอกว่าอย่างน้อยสามเหลี่ยมก็จะให้ทองเล็กๆ แต่อันชิไม่ให้ทองเล็กเลย มีแต่ทองเล็กๆ ชอย ผมยอมรับเรื่องนี้ แต่มีใครเคยคิดบ้างไหม สมมติว่าคุณใช้เงินสองล้านฮาบีซื้อกุญแจ ผลคือเปิด สิบสี่ รอบไม่มีแดงใหญ่เลย มีแต่ทองเล็ก คุณได้กำไรหรือขาดทุน ถ้าคุณใช้เงิน สี่แสนในอันชิซื้อกุญแจ เปิด สิบสี่ รอบไม่มีทองใหญ่เลย มีแต่ทองเล็ก คุณได้กำไรหรือขาดทุน ผมจะไม่พูดถึงเรื่องรุนแรง พูดถึงการถอนตัว อย่างที่คุณเห็น หลังจากเราจัดการสองคน เมื่อถึงเวลาถอนตัวก็มีคนปิดสะพาน เพื่อนร่วมทีมไม่สามารถไปไหนได้ อยากดูว่าจะทำอย่างไร ถูกจับได้ หลังจากดึงเพื่อนร่วมทีมด้วยควัน เขากลับยืนนิ่ง ๆ โดนระเบิดทำลายล้าง เพื่อนร่วมทีมอีกคนหลังจากสู้กับศัตรูก็เลือกที่จะบุกไปข้างหน้า แต่กลับโดนสกัด พูดตามตรงการปิดสะพานเป็นเรื่องเลวร้าย ไม่ใช่ปัญหาเรื่องพฤติกรรมของผู้เล่น เป็นปัญหาของนักออกแบบทั้งหมด เพราะแผนที่นี้ออกแบบมาเพื่อการต่อสู้ ผู้เล่นจะมองหาวิธีเล่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เห็นได้ชัดว่าการปิดสะพานคือวิธีเล่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เพียงแค่ยึดสะพาน ก็สามารถควบคุมจุดถอนตัวของแผนที่นี้ได้ ผู้เล่นในแผนที่นี้จะต้องถอนตัวในที่สุด ยานอวกาศเป็นแผนที่ที่ออกแบบมาให้อ่านง่าย หากต้องการถอนตัวก็ต้องสู้กับผู้เล่นที่ปิดสะพาน ถ้าชนะก็ดี ถ้าแพ้พวกเขาก็จะได้ ผลงานที่ต้องใช้ความพยายามทั้งหมด จะถูกแย่งไปได้ง่าย ๆ นี่คือปัญหาพื้นฐานของเกมสามเหลี่ยม การต่อสู้และความรุนแรงไม่ใช่ปัญหา อันชิก็มีความรุนแรงต่ำ ในอันชิมีจุดถอนตัวระยะยาวมากมาย ถ้าอยากหนีก็มักจะหนีได้ ผู้เล่นมีเงินในคลัง จึงยินดีที่จะซื้ออุปกรณ์ดีๆมาสู้ อันชิใช้ห้องโถงหลักและจุดถอนตัวระยะยาว ช่วยปรับปรุงสภาพแวดล้อมการเล่นได้อย่างมาก ในที่สุดก็จะไม่เจอการเล่นที่เน้นแต่การซุ่มยิงอีกแล้ว ที่เต็มไปด้วยการยิง เมื่อพูดถึงจุดนี้ ผมจะพูดถึงโลกแห่งการเชื่อมโยง ผมเป็นผู้เล่นอาร์คมองเงด้วย เมื่อผมเห็นโพสต์ลึกลับของทางการสามเหลี่ยม ผมตื่นเต้นมาก เพราะเกมโปรดของผม ได้ร่วมมือกับเกม FPS ที่ผมเล่นบ่อย แต่หลังจากดูไลฟ์สด ผมก็หมดความตื่นเต้น การจัดการสกินแดงใหญ่ของสามเหลี่ยมช่างน่าเหลือเชื่อ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นทางการสามเหลี่ยมจึงได้ประกาศสิทธิประโยชน์ นี่คือสิ่งที่จุดชนวนให้เกิดการอภิปราย เพราะก่อนหน้านี้ทางการสามเหลี่ยมเคยใช้วิธีการที่คล้ายกันทำให้โหมด Black Hawk Down ต้องเสียเงิน แต่กลับประกาศให้เล่นฟรีในวันถัดมา ตอนนี้การร่วมมือกับ Ark Mario ก็กลับมาใช้วิธีเดิมอีกครั้ง พยายามใช้ช่องทางแบบนี้มาตกแต่งชีวิตที่เต็มไปด้วยเงิน แต่การใช้ช่องทางแบบเดียวกันครั้งสองครั้งก็พอแล้ว ทุกครั้งที่ใช้ช่องทางแบบนี้เพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกขอบคุณ มันก็ไม่น่าสนใจแล้ว ให้ผู้เล่นโหวตปัญหาที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิทธิประโยชน์ไม่เพียงพอ แต่เป็นทัศนคติที่ปฏิบัติต่อผู้เล่นเหมือนสุนัขทำให้รู้สึกขยะแขยง โดยส่วนตัวของสตรีมเมอร์ ถ้าสิทธิประโยชน์เหล่านี้ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ตอนไลฟ์สด ก็คงไม่มีประเด็นอะไรมากขนาดนี้ ต้องรอให้ผู้เล่นรวมตัวกันจนเกิดกระแสก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมา ไม่ใช่แค่เรื่องการร่วมมือ ทัศนคติของนักวางแผนก็มีปัญหาใหญ่ เกือบจะแสดงออกถึงความเย่อหยิ่งที่ไม่ใส่ใจผู้เล่น ยิ่งทำให้ผู้เล่นไม่พอใจมากขึ้น นี่คือการเปรียบเทียบอีกครั้งกับ Ark War อยู่ไหม ถ้าจะให้ผมประเมินกิจกรรมนี้ ผมคิดว่ามันแย่กว่าสามเหลี่ยมเสียอีก อ่าอาร์คเยี่ยมมาก อาร์คเยี่ยมมาก อืม ในอาร์คข้อดีคือถ้าบอกจะให้สิทธิประโยชน์ก็ให้จริง อย่างน้อยก็ไม่เล่นเรื่องบุญคุณ พูดถึงการเชื่อมโยง ผมคิดว่าการเชื่อมโยงควรมีความหมาย ไม่ใช่แค่นำมาตกแต่ง เช่นเดียวกับอาร์คเมื่อได้ยินผู้เล่นมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมป่า อย่างน้อยก็มีการปรับเปลี่ยน ไม่ใช่เหมือนคนที่มีจิตใจมืดมิดบางคน บังคับให้ผู้เล่นยอมรับ วิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ ถ้าคุณเห็นด้วยกับความคิดเห็นของผม กรุณากดไลค์และติดตาม ขอบคุณมาก บลูบลูบลู